ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดหัวข้ออะไรคะ
หัวข้อในวันนี้เข้ากับธีมพี่เลยครับ ออกกำลังกายยังไงครับพี่ให้ถูกวิธีครับ แล้วได้กับสุขภาพน้องหมา
คนส่วนใหญ่มักจะพูดว่าเอาเป็นว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกนี้แล้วกัน เข้าใจผิด ว่าการออกกำลังกายคือการปล่อยน้องหมาเดินวิ่งเล่นในสวน เพราะทุกคนจะบอกว่าที่บ้านน่ะกว้างมาก กว้างเป็นไร่เลยครู บริเวณแบบใหญ่โต เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายมันเพียงพอแน่นอนเขามั่นใจหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เราจะบอกว่าการออกกำลังกายแบบนั้นน่ะผิด อันที่สองที่ผิดก่อน ทุกคนจะเข้าใจว่าพาหมาไปเดินทุกวันเลย
อืม
เดินเป็นกิโลเลย แต่หมาเดินนำกระชาก เดินตามใจมันไปเลย แบบอยากไปดมนู่นดมนี่ ผมก็เดินอยู่ข้างหลัง ผิด ผิดเหมือนกัน ทีนี้ทำไมถึงผิด คิดง่ายๆนะ หมามันวิ่งอยู่ในสนามหญ้าที่แสนกว้าง แบบทุ่งลาเวนเดอร์ ระหว่างที่มันวิ่งวิ่งวิ่ง imagine ตามเรา มันก็เห็นนกวิ่งไป เอ้ยนกวิ่งไปจับดีกว่า ปุ๊บนกหายไป แล้วมันก็เพลิดเพลินกับดอกไม้ข้างๆ วิ่งไปดมกินอึกินฉี่อะไรแปลกๆ อันนั้นคือการสำรวจ เราต้องเปลี่ยนจากคำว่าออกกำลังกายเป็นการสำรวจ หรือง่ายกว่านั้นเป็นการช้อปปิ้ง เพราะมันช้อปปิ้งกับสิ่งรอบข้างมันบนสนามหญ้าตรงนั้น
อืม
หรือตรงไหนก็ตามที่เจ้าของปล่อยแบบอิสระ ปล่อยแบบอิสระคือการช้อปปิ้ง เหมือนเราไปห้างแล้วเราไปเดินห้างอะเราช้อปปิ้งหรือเราไปเจเจร้อนๆหน่อยก็ได้อะเราเดินเป็นชั่วโมงเลย เรามองนู่นมองนี่ถามว่าเหนื่อยหรอ ไม่เหนื่อยเลยนะ คนส่วนใหญ่ยังเดินได้แบบสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ใช่
ก็ยังเพลินอยู่ก็แค่จะบ่นอ๋อร้อนร้อนร้อน ก็แค่เนี้ยแต่เพลินไง เพราะว่ามีของให้ซื้อ มีของนู่นของนี่ แต่ลองไอ้คนพวกเนี้ย ลองไปขึ้นฟิตเนส ฟิตเนส step อะ
ครับครับ
เดินสักห้านาที
หอบเลย
เหนื่อย หรือว่าขึ้นลู่วิ่งก็ได้ ขึ้นลู่วิ่ง วิ่งห้านาทีแรกๆฟิต เอาฟิตหน่อยสิบนาที เหนื่อยแล้วนะ หรือทำท่า plank อะ พี่ทำท่า plank หนึ่งนาที โคตรเหนื่อยเลยนะ
ถ้าผมพูดว่าถ้าออกกำลังกายโดยที่แบบเรามีสมาธิกับการออกเนี่ย
ใช่
มันจะมีผลมากกว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้องก็คือการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับเราเลยนะ คือการออกกำลังกายอะไรก็ได้ ที่ใช้สมาธิร่วมด้วยกับการกระทำ
อืม
เช่น ขึ้นลู่วิ่ง หมาเวลาขึ้นลู่วิ่ง มันจะใช้สติในการวิ่ง เมื่องั้นมันจะตก
ครับ
ระหว่างที่มันวิ่งอยู่ มันจะมองไปจุดใดจุดหนึ่ง อาจจะมองตรงนี้ มองหน้าเรา หรือมองสิ่งที่มันอยากจะวิ่งไปกัด <laughs> คือมันมีเป้าหมายในการวิ่ง
ครับ ครับ
และมันการเป็นการออกกำลังกายที่ตอนแรกอาจจะเร็ว แล้วก็ค่อยๆ slow down แต่มันเป็นการขยับที่สม่ำเสมอ
ครับ
ในระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่ง
แล้วถ้ามีเพื่อนๆเขาถามว่า
เออ
ครูคะถ้าหนูไม่มีลู่วิ่งล่ะคะหนูจะทำยังไงดี
พาเดิน
พาเดิน
แต่เดินแบบมีสติ
ไม่ให้น้องหมาเดินนำอย่างข้อสอ่งใช่ไหมครับ
ใช การที่น้องหมาเดินนำเรา ต่อให้มันวิ่ง มันก็ไม่เหนื่อยเท่ากับมันใช้สมองในการคิดที่จะต้องเดินข้างๆเรา เพราะการที่เดินข้างเราโดยที่มันนำนิดนำพอนำปุ๊บเราขยับให้มันมาอยู่ข้างหรืออยู่หลังเราเนี่ย มันใช้สมาธิสูงมากนะ
ครับ
เพราะมันต้องคอยดูว่าเราอะกำลังเดินเร็ว
ครับ
เดินช้า หยุดเดินหรือวิ่ง
ครับ
มันกำลังใช้สมองสื่อกับเรา พอมันใช้สมองสื่อกับเรา มันเหนื่อยนะ เหมือนเวลาเราไปเป็นนำนำเที่ยวเพื่อน หรือว่าเราไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อน แล้วเราต้องดูแลคนสูงอายุดูแลเด็กเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะต้องคอยหันหลังไปมองว่า เอ้ย กลุ่มมันรวมกลุ่มกันยังวะ แล้วเราเป็นคนนำเนี่ย เอ้ย เด็กมายัง เฮ้ย เด็กหายไปไหน เอ้ย คนที่หายไปไหน ไอ้คนเนี้ยคือคนที่เหนื่อยที่สุดในกลุ่ม
ครับ
เพราะว่ามันต้องมีแผนตลอดเวลาว่ามันจะต้องเดินทำยังไงอะให้แบบรวมกลุ่มได้อะ
ครับ ซึ่งคลิปเดินยังไงให้ถูกวิธีเนี่ยมีอยู่แล้วในช่องเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ แล้วก็
ได้
มีรูปประกอบให้ด้วยว่าทำยังไง
ใช่ ถูกต้อง ก็คือ แต่ถามว่า เฮ้ย หมาเดินนำได้ไหมพี่ หมามันต้องเดินข้างตลอดเลยเหรอ ไม่ใช่ หมาเราก็มีเดินนำ
ครับ
แต่ต้องเป็นการเดินนำ เพราะว่าเราเป็นคนปล่อยให้เดิน อ่ะ ตอนนี้เดินนำไปเลยค่ะ เชิญ แต่ไม่ใช่กระชาก เดินนำได้ แต่ต้องเดินนำแบบสบายๆ ไม่ใช่การเดินแบบเราต้องท่าเนี่ย <laughs> ท่าแบบ เฮ้ย เฮ้ย จะไปไหน เฮ้ย จะไปไหน อันเนี้ยเป็นการเดินที่ไม่มีความสุข เป็น แล้วเราต้องระหว่างที่เดิน เวลาเราปล่อยฟรี เพื่อให้เขาได้มีการช้อปปิ้งบ้าง
ครับ
เดินกลับมาเมื่อเราเห็นนก เห็นแมว เราต้องคุมหมาเราได้
ครับ
อันนี้คือการเดินอย่างมีสติทั้งสองฝ่าย
ครับ
การออกกำลังกายกันก็คือว่ายน้ำ
ครับ
ว่ายน้ำก็ต้องใช้สติ ออกกำลังกายอะไรก็ได้บอกแล้วไง ขี่จักรยานกับเราก็ได้
ครับ
อะไรก็ได้ ที่หมาเราใช้สติ คือการออกกำลังกายที่ถูกต้อง
ครับผม
และเป็นการออกกำลังกายที่ดี
ครับ เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ว่าอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าการออกกำลังกายให้แบบได้ผลประโยชน์แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดคือน้องหมาต้องใช้สติครับ
ใช่ สติและสมาธิ
ครับผม
โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ จิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะ บ๊ายบาย